ท่านอ๋อง ท่านอ๋อง กระหม่อมมีเรื่องรายงาน
เจ้ากินไปก่อนนะ
เอ๊ะ ท่านพี่
พระชายา พักนี้หม่อมฉันได้ยินมาเรื่องหนึ่ง
เรื่องอะไร
หลี่เว่ยยางได้เลื่อนเป็นนางสนองพระโอษฐ์ โอกาสที่นาง จะได้เจอท่านอ๋องก็มีมากขึ้น
อะไรนะ หลี่เว่ยยางช่างร้ายกาจนะ ถูกหลี่ชังรู้เล่นงานนางยังรอดมาได้ แถมนับวันยิ่งก้าวหน้า
โอ้ย เอ้ย โอ้ย อืม
ฝ่าบาท ปวดหัวอีกแล้วเหรอเพคะ
เออ เออ จุดกำยานเพิ่มที
กลิ่นกำยาน
อืม
แม้ช่วยให้สมองปลอดโปร่งแต่ถ้าใช้มากเกินไป จะไม่ดีต่อพระวรกายนะเพคะ
อืม ข้าอายุมากแล้ว เรี่ยวแรงไม่เหมือนเมื่อก่อน
หม่อมฉันว่าไม่เกี่ยวกับอายุหรอกเพคะ เป็นเพราะฝ่าบาทพักผ่อนน้อยมากกว่านะ
พักผ่อนน้อยเหรอ
อืม มากับหม่อมฉันสิเพคะ
อ๋ออ๋อ โอ้ยอุ้ยโอ้ย อ่าโอ้ยเอ้ยเด็กคนนี้ เจ้าคิดเปลี่ยนวิธีใหม่มาแกล้งข้าใช่ไหม เฮ้ยหินนี่มันมันตามเท้าข้าเจ็บไปหมดแล้วเนี่ย
หม่อมฉันเหรอจะกล้าแกล้งฝ่าบาท
โอ้ย อือหือ
วิธีนี้หม่อมฉันไม่ได้คิดเองนะ
โอ้ โอ้อุ้ย
ในตำราแพทย์ของหวงตี้มีบันทึกเรื่องสุขภาพกับฝ่าเท้าเอาไว้
อ่า อาย
แล้วการเดินบนหินแบบนี้
อ่ะ
ให้ผลเหมือนการนวดเท้า
อืม อ่ะ
กำจัดความอ่อนเพลียลดอาการปวดซ้ำยังรักษาได้หลายโรคด้วยเพคะ
โอ้ วิเศษอย่างนั้นเชียวเหรอ
หม่อมฉันไม่กล้าเพชรทูล
จะยังมีอะไรไม่กล้าอีก
จริงๆเพคะเสด็จย่าหม่อมฉันเดินบนหินทุกวันร่างกายแข็งแรงใครๆก็ว่าท่านต้องอายุยืนร้อยปี
อืม ข้าเคยบอกแล้วเรื่องในอดีตอย่าได้รื้อฟื้น
หม่อมฉันพลั้งปากไป
ข้ารู้จะรู้สึกไม่เป็นธรรม แต่เรื่องที่ข้าทำได้ก็ได้ทำแล้ว ข้าปล่อยทาสชาวเหลียงไปแล้วมากมายนี่
ถ้าหากไม่เพราะสงครามครั้งนั้นคงไม่มีทาสชาวเหลียงเยอะขนาดนี้
การรวมแผ่นดินเป็นความต้องการของทุกคน ต้าเว่ยเรามีกำลังมากพอที่จะยุติการแบ่งแยก ทำให้ราษฎรไม่ต้องเผชิญสงคราม ได้พบกับความผาสุกสันติที่แท้จริง นี่เป็นเรื่องที่ข้าใฝ่ฝันที่สุด เปยเหลียงล่มสลาย ไม่ใช่เพราะว่าแคว้นเว่ย แต่เพราะนี่คือสัจธรรมของการรวมชาติต่อให้ไม่ใช่แคว้นเว่ย ก็อาจจะเป็นแคว้นอื่น
แล้วทำไมอยู่กันอย่างสันติไม่ได้ สงครามทำให้เกิดการนองเลือดและความแค้นไม่สิ้นสุดนะ
อืมยุคจ้านกัว เจ้าเมืองปกครองตนเอง สู้กันไม่หยุดหย่อน ต่อมารัฐฉินรวมแผ่นดิน ถึงทำให้ราษฎรอยู่อย่างสงบชีวิตมั่นคง การแบ่งแยกก่อให้เกิดสงคราม รวมแผ่นดิน ถึงจะเกิดสันติ ข้าต่อสู้มาหลายปี ก็เพราะหวังจะรวมแผ่นดิน มอบสันติที่แท้จริงให้แก่ราษฎร เออเออจริงสิ เออนี่ก็เดินมาพักหนึ่งแล้ว ตอนนี้ข้ารู้สึกผ่อนคลายขึ้นเยอะเลย เมื่อกี้จะพูดถึงตำราแพทย์ของหวงตี้เหรอ
เพคะ
คัดมาให้ข้าสิบจบ ข้าจะตรวจ
ฮะ
กลับได้แล้ว โอ้โห อุ้ย อ๋อ
โอ้โห ร่ายรำได้อ่อนช้อยไม่รู้หนานอันอ๋องไปหาสาวงามมาจากไหน
นั่นน่ะสิ
มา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 ดื่มเหล้าดื่มเหล้า
อ่าใช่
เลิกพูดเรื่องไร้สาระเถอะนะมามามาดื่มดื่ม
ดีดีดี
ใช่เหล้าดีคู่สาวงาม
ดื่มดื่ม
เล่าดีๆดูสิทานเมาแล้วแหม
ใช่ เห็นด้วยเห็นด้วย
ไม่มา
ไม่ต้องเลย
ท่านก็อย่ารีบสิรอข้าด้วย
มีความสุขจริง
เลอยู่นั่นแหละ รู้นิสัยอยู่
แหมท่านนี่
ๆ
คอย
ก็มันน่าดูนี่นะดูสิ
แม่
โอ้โห
เอวเป็นเอว
ดูสิเนี่ยเคลิ้มเลย